สาลี่นะคะ
เออ อ๋อ ลองดูลอง
แต่ยังไม่ได้จังหวะลงไป
อืม
ใส่สาลี่ก็สาลี่ก็ก็ดี
นั่นแหละเรามาใช้ใจพยายามที่จะเปลี่ยนไอ้รถพวกนี้ออกเอารถไฟฟ้าดีกว่า
ซื้อรถใหญ่
ไม่งั้น
ว่าจะเอามาลองทำให้พ่อท่านดูก่อน
อืม
กระเบื้อขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง
แม่กระเบี้ย
หาจังหวะลงไปพร้อมอาหนานที่ไปทำตาก่อนค่ะพ่อท่าน
อืม ไอ้โควิดนี่มันกันอะไรหลายอย่างเนาะ เอ๊ะทำไมคนคนนั้นช่างรู้จังเลยอ่ะ ฮะ
คนนั้นเนี่ย รู้จังเลยผมรู้เฮ้ย นี่รู้ก่อนแล้วนี่นาบอก คือคนมันเสื่อมไปลักษณะนี้เสร็จแล้วเขามันวิ่งไปหาไอ้อบายมุขไง แต่คนไม่มีอบายมุขมันจะไปกลัวอะไรอันนี้ใช่ไหมเรามันก็ทำอยู่ทำกินแต่แต่อันนั้นนั้น ไปให้คนอื่นทำให้แล้วก็มัน กินอย่างเดียวไง
อันนี้ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ใคร
ไปไหนครับ
เจริญธรรมท่าน
อ่ามาแล้วมาแล้วอ๋อยมาแล้ว
โอ้เมาอยู่เนี่ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โ
อ้ยพ่อครู หนูคิดถึงพ่อครูมากเลย
ใจเย็นใจเย็น
กราบนมัสการค่ะพ่อ
อ้าวสาธุ
เฮ้ยกาดตกเฮ้ยกาดตก
อุ้ย ไม่ตกค่ะคือ คือมาเที่ยวนี้ ขอเขาหลายเที่ยว เขาก็ถามว่าจะมาทำไมบอกเขาว่าจะมาปฏิบัติธรรม เขาก็ไม่ให้มาเขาบอกว่าที่เดนมาร์กมีวัดหลายวัด ครั้งนี้ก็เลยบอกกับเขาว่ามาเยี่ยมญาติแล้วก็มาปฏิบัติธรรมเขาก็เลยให้มาแต่ใจอะคิดว่าถ้าครั้งนี้เขายังไม่ให้มาอีกจะบอกว่าครั้งต่อไปจะบอกว่าฉันจะมาหาพ่อ
ใช่ พูดถูกไม่ได้โกหก
ใช่ค่ะไม่ได้โกหก
อ้าวจริง
ๆใช่ค่ะใช่
คิดถึงพ่อมาก
เขาบอกว่ามาหาอาแป้งเขาไม่ให้มานะ
ตายเลยเอาตายเลยนะบอกแป้งใคร ผู้ชายผู้หญิง
อ๋อ นึกว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาล ถามสามีแต่คุณ
นี่โควิดนะพ่อ
หนามันเหมือนเลยนะ โอ้
เอาอย่างนี้ติดกรรม
ต้นโควิดฮะ
กรรมเลย
เดี๋ยวโควิดติดพ่อ
อะไรเขาชื่ออะไร
ว่า
ต้นโยมตั้งชื่อให้ต้นโควิด
มันต้นอะไรอ่ะ
มัน
แล้วมันต้นอะไร
มันเป็น
มีดอกนะ
เอาเอาเอา
เนี่ยหวานเออเนี่ยเนี่ยหวานหวานเนี่ยดูดูกินหวานหวานใช่ใช่อ่าอาตมาก็เคยเนี่ยดู ดูหวานหวานเนี่ย
แล้วบ้านอื่นก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีมีบ้านป้า
โอ้ โอ้ กินข้าว พวกนี้มันกินข้าว อ่าทำไมเป็นกวางตุ้งแล้วกินข้าวอ่ะ
กินผัก
เป็นกวางตุ้งทำไมกินข้าวอ่ะ โอ้ดอกดีเว้ย ดอกดีดอกดี ดอกดีดอกดี เรามีฝักนั่นมีฝักตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะมีฝักแห้งแล้ว ฝักแห้งแล้วเก็บได้ โน่นอ่ะโอ้โหดูดีดูดีทางโน้นบางกว่า ทางนี้ทำไมมันได้รับแดดเต็มที่กว่าเหรอ เฮ้ยแดดเช้าไอ้โน่นแดดบ่าย
สวยกว่า
แดดบ่าย
มันบ่าย
อ่า
ไอ้นี้ไอ้นี้มันมันจ้ากว่า
อ่า เออสีต่างกันเนาะ ชำเลืองดูที่ หนุมานไปถึงไหนแล้วหนุมาน โหละมาน โหละมานโหละมานชำเลืองที่โหละมานไปถึงไหนโหละมาน เออเราจะต้องออกกำลังกายให้เต็มที่จะต้องเอา ไบเซปไตเซปขึ้นให้ได้ให้ได้ เออเดี๋ยวหาหาเครื่องมือดัมเบล ดัมเบลมาบาร์เบล ฮะ เฮ้ยต้องอันนี้เราจะน้ำหนักจะขึ้นทำเงี้ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยน้ำหนักจะขึ้น อันเนี้ยน้ำหนักจะขึ้น ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วดีหรือว่าเท่าเดิม
ต้องมีการ ใช้ด้วย
ฮะ
อ๋อนุ่นมาแล้วเหรอนุ่น
โอ้โห
เพิ่มพลัง ทำงานหนึ่งท็อปท็อป
มาเพิ่มพลังก่อนเริ่มงานใหม่
นี่เหรอนี่เหรอนี่เราเอ แมส
แมสจะนุ่น
แมสฉลาดมาก
เรียกนุ่นท็อป
เรียกนุ่นท็อปไม่ใช่นุ่นซิลสิบแปดนุ่นนุ่นจะให้แมส
มาถึงเมื่อไหร่
มาถึงเมื่อวานค่ะตอนเย็น
มาถึงปุ๊บพวกก็โทรมาแล้วว่าจะจัด อะไรนะ เลี้ยง
เขาเพิ่งแจ้งเมื่อตอนบ่ายสามค่ะหลวงปู่ว่าจะมีบวงสรวงช่องวันนี้หนูก็เลยไม่ได้ไป เพราะหนูมาที่นี่ก่อนเพราะหนูเพิ่งจองตั๋วแล้วก็มาเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ก้าวหน้าเพิ่มนี่
ทำเท้าใหม่
อาปากแล้วนะ
ทำเท้า
หยุดไปเพราะว่าช่างหนาว
ช่างหนาว
มือผสมปูนแล้วเย็นจัดครับ
เย็นจัดแล้วพีพิษ
มีฟันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวผมมา
แล้วมาอยู่ตลอดถึงวัน
นี้ไม่ยากเก่งนะ
วันนี้สุขสบาย
ว่าเดี๋ยวก็กลับกลับสุดสัปดาห์นี้ค่ะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเขาจะเริ่มซ้อมนะคะ
ซ้อมก่อน
อีซ้อมกันก่อน
ฝากฝาก
เห็นอาการอย่างนี้หรืออาการ
เหมือนช่องเราอ่ะเรื่องทีวีเอาคลิปของพ่อมาออกได้ไหมต้องทำอะไรปะ
โอ้หนูว่าเขาน่าจะยินดีมากเลย
คือต้องคุยกับกนก
คือของเรามันไม่แน่นะของเราไม่ได้ค้าอะไรขายไม่มีสปอนเซอร์เอามาออกเผยแพร่ก็ต้องขยายให้เขาอีกอ่ะ เขาน่าจะเข้าใจไม่ ไม่มีปัญหามั้งเพราะว่าเราถ้าเผื่อว่าต้องการเขาก็มีปัญหาหรอกนอกจากเจ้าที่โง่ๆอ่ะ จะมาออกแพร่ต่อให้อีก เราไม่ได้ค้าได้ขายเรามีแต่การไม่ไม่ได้หาเงินอะไรเอามาขยายเพิ่ม เอามา รีพีทไปออกไป มัน มันขยายกระจายให้เขาอะ
อ๋อแนบนี้ไป ให้มีส่วนร่วมบ้างตอนนี้ตกงานต้องมีเงินถวาย อืม
รุ่นสนใจทำรายการเศรษฐกิจพอเพียง
หาที่ไหนคะ
นี่แหละ
เดี๋ยวสยอง
แค่มีทำทำเยอะ
สัมภาษณ์
เศรษฐกิจพอเพียงพวกเราก็
หมาย หมายถึงว่าช่วงนี้เหรอคะ
คุณพนักเป็นทางการ
โอ้ยเราทำเมื่อไหร่ก็ได้ของเราเน่ะมันยากอะไร
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เจาะได้ตลอดเวลา
คือนุ่นเขา save อย่างนั้นดีแล้วอย่าไปยุ่งกับเรา
ผักบุ้งนะเหมือนผักบุ้งเลยเหมือนเอ้าเหรอ
ผักบุ้งฝรั่ง
ผักบุ้งเข้าไปกินเข้าไปดิเนี่ย ปากเบี้ยวเลย
อะไรให้หลวงพ่อดินดีมากิน
เราไว้ทางนี้ก็ได้ ก็ทำสเตียนดีเลย เรียบร้อยล่อคนเดิน
ถนนสีชมพูนะครับ
ถนนสีชมพู
คล้ายๆโรยวิกปีกุหลาบ
มาร้องอยู่เนี่ยตุกจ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 ก ต่อบ้านต่อช่องออกไปยาวดีแล้ว โอ้โหทำภูเขาเข้าไปเต็มบ้านเลยนะ
ดอกออกแล้วดอกจานออกดอกแล้วออกไปแล้ว
ทำภูเขาเข้าไปเต็มบ้านเลยไปบ้านเนี่ย ว่า มันตกแต่งซะ เต็มเหนียวเลย อ้าวเดี๋ยวเอาเครื่องมาตรวจก่อนที่ก่อนขึ้นบ้านนะ
เครื่องวัดอุณหภูมิ
อ่า
ตรวจโควิดก่อน
เอาเครื่องมาตรวจก่อนที่ก่อนขึ้นบ้าน
โอ้ยป้าเก่งมาดูดูหลาน
มาตั้งแต่เช้าจะมาดู มาถึง
มาเลย
มาถึงกำลัง
ตื่นตื่นพอดี
นั่น
วันนี้สว่างแล้ว
โอ้โห
ขึ้นมาบนไหมครับ
อ่าเอาลงมาดีกว่า เอาลงมาดีกว่า
จะได้เยี่ยมรุ่นได้ รุ่น อ่า ตื่นแล้วนี่
โตเลย
อะไร
วันนี้เจอมดกัดครับมดกัดแก้ม
นี่วันก่อนทำตาถลนอะไรอ่ะ
ร้องร้องเก่งไหม
ร้องเก่งมากเมื่อคืน
อ้าวร้องเก่งเหรอเอ๊ะท่าทางยังจะไม่ร้องเก่งร้องเก่งได้เหรอ
ทุกสองชั่วโมงเมื่อคืน
ทุกสองชั่วโมงอีกโอ้เหรอ
แน่เลย
เฮ้ย
โอ้จามใส่เลยเว้ยจามใส่หลวงปู่เลยเหรอได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นหลวงปู่มันแรงไง
เอ้ย
หลับแล้ว
เออโอแอโอแอท่าทางเขา ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
โชว์ผมหน่อยนี่ผมออกเยอะยัง
เหรอ มากกว่าคุณประวิตรมากกว่าพลเอกประวิตร
ข้างหลังค่ะดูข้างหลังนะครับ เป็นรากไทรเลยข้างหลัง
มีรากไทรด้วยเหรอ
เหมือนรากไทรเลยยาวมากเลยค่ะ
โอ้ยหล่นเลยหล่นเลยโอ้
รุ่นอยู่บนบ้านมาสิบสี่วันแล้วลงมาได้ปวดแผล ปวดแผล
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 โอ้
เลยอยู่บนบ้านสิบสี่วันแล้ว เริ่มการด้วยการหลวงปู่หน่อย
อะไร
ถวายหลวงปู่หน่อย
อะไร ฮะ
ถวายหลวงปู่
อะไรอ่ะ
มีศิษย์เก่าถวาย
เอาดิ
มันหยิบไม่ได้
อ้าวมานี่มานี่มานี่
ศิษย์เก่าอยู่ที่ภูเก็ตฝากถวายมาครับ
ปากกาอย่าง
อ้าวลงมาทำไมเล่า
จะได้เหยียบดินหน่อยครับไม่ได้เหยียบดินมานานแล้ว
ตั้งแต่กลับมายังไม่เคยลงจากบ้านเลยค่ะหลวง
โอ้โห
เห็นแม่แล้ว
ตาแป๋วๆเนาะ
ผอมลงเลยค่ะแม่ผอมลงเลยค่ะ
ผอมลงเลย
ผมน้ำหนักลงเจ็ดกิโลครับผม
โอ้ ก่อนอ้วนมากเลย
แต่ก่อนที่ปุ๊บเจ็ดสิบเก้าตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสี่
โอ้ทำไมลงน้ำป้อลงแม่
ทั้งรุ่นจากห้าสิบสามตอนนี้เหลือสี่สิบสอง
โอ้ตั้งสิบโล
เอาไปกี่กิโลแล้ว
ให้สาวเหลือสิบสิบ
เอาไปกี่กิโลแล้ว
เฮ้ยกินกินกิโลพ่อแม่หมดเลยเฮ้ย กินกิโลพ่อแม่หมดเลย
มาช่วยลดน้ำหนักครับ
ย่าล่ะเอาของย่าไหม
ของย่าไปด้วย
ย่าไปด้วย
ไม่ผมจะสาจะให้เก้าสิบหน่อยไม่ได้เก้าถึงเก้าสิบเลยเนี่ย
ตอนแรกเขาเขากินนมเยอะค่ะท่านแล้วเขาก็อันอันสำรอกออกมาไงค่ะแล้วเราก็แบ่งเป็นสามช่วงไงค่ะท่านพอต่อมาเขาแบ่งของเขาเองเลยค่ะท่านค่ะพอวันต่อมานะคะเขาก็จะกินแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งให้เลอออกก่อนแล้วก็ค่อยกินต่อไงค่ะท่านสอนครั้งเดียวพอเลยค่ะท่าน จำดี
คุยกันว่าอีกหน่อยต้องโกนผมไฟค่ะ ก็เลยตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาออกหมดหรือแค่ทำเป็น หรือแค่ตัดเล็กๆน้อยๆทำเป็นพิธีเฉย
มีพิธีตัดผมไฟด้วย
ๆค่ะ
พ่อรู้จักคนนี้ไหมพ่อใหม่ๆทำอะไรไม่เป็น
พ่อมือใหม่
ก็เป็นพ่อมือใหม่ไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตบอกโกนทั้งผมโกนทั้งคิ้ว
โอ้ไปโกนคิ้วเดี๋ยวจะไปพลาดท่า
เนี่ยปัญหาที่บวชอีกไม่อยากไม่อยากไม่อยากผมยาวอีก
โกนทำไมคิ้ว
เขาหอมก็เล็มไม่เฉย
ก็หอมโกนไหมฮะ
นักบวชชาวโศก
เล็มเล็มเฉยๆไปโกนเลยเดี๋ยวมันบาด หัวยังอ่อนๆอยู่เนาะ
จะได้อุ่น
หัวมันยังอ่อนๆอยู่เลย เนื้อหนังมันยังอ่อน
ๆไปเด้อ ไปแล้วนะ
วันนี้ลืมตาให้หลวงปู่ดูหรือเปล่าคะ
ไม่เอาไปอ่ะ
ครั้งแรกอ่ะ รุ่นเนี่ยครั้งแรกลืมตาให้หลวงปู่ดูแล้วค่ะ
วันนั้นเขาเป็นอะไรตาคุณโคนอ่ะ
ขอตาใหญ่อย่างนี้เลยครับปกติปกติ
ลืมตาเต็มที่เฉยๆตาเหมือนรุน
เอ้ยเขาทำนู่นเต็มไปหมดภูเขาเต็มบ้านเลย บ้านนี้อยู่บนภูเขา
ไอเดียลูกในร่มแน่นอน
ใช้ใช้ Google ถาม Google ไม่รู้จัก